ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่เรานะครับสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการดูแลสุขภาพช่องปากเด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยกรมอนามัยหรือกระทรวงเองเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวลำพังนะครับโดยหน่วยงานเดียวจำเป็นต้องมีความร่วมมือในหลาย ๆ ส่วน โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเราทำในเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากเด็กนักเรียนแน่นอนนะครับ ภาคีหลักของเราต้องเป็นกระทรวงศึกษาอยู่แล้วนะฮะที่ท่านมีบทบาทสำคัญในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนได้มีวินัยในการดูแลสุขภาพช่องปากของตนเอง โดยเฉพาะเนี่ยเด็กวัยเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโรงเรียน ดังนั้นเนี่ยพื้นที่สำคัญหรือ setting สำคัญเนี่ยเราจึงต้องจับมือกับกระทรวงศึกษาเป็นหลักนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลย คือเด็กนักเรียนก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่งคือโรงเรียนตชดนะครับซึ่งโรงเรียนตชดเองก็จะมีส่วนสำคัญนะฮะในการจัดกระบวนการเรียนรู้เรามีโรงเรียนตชดอยู่ประมาณ 200 กว่าแห่งนะครับซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องดูแลสุขภาพช่องปากเช่นเดียวกัน และที่สำคัญนะขณะนี้เนี่ยบริการจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องนะฮะทางสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยนะครับท่านประธาน service plan สาขาสุขภาพช่องปากนะครับที่จะจัดในเรื่องของบริการส่งเสริม แล้วก็ป้องกันโรคในช่องปากเด็กนักเรียนนะครับก็มีส่วนสำคัญที่เป็น partner สำคัญนะครับต้องถือว่าต้องทั้งเป็นเจ้าภาพแล้วก็เจ้ามือด้วยนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับขณะนี้เองเนี่ยนะครับบริการหลาย ๆ ส่วนเราก็ถ่ายโอนนะครับโดยเฉพาะเรื่องปฐมภูมิไปยังรพสตนะครับภาคีที่สำคัญอีกท่านหนึ่งก็คือนะครับองค์การบริหารการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทางอบจเองเนี่ยนะครับก็มีส่วนสำคัญที่จะจัดบริการนะครับในการส่งเสริมป้องกันนะครับในส่วนของเด็กนักเรียน วันนี้จึงนะฮะเป็นบรรยากาศนะครับที่ดีที่พวกเรานะครับจะร่วมไม้ร่วมมือกันในการดูแลสุขภาพช่องปาก ซึ่งก็จะส่งผลให้นะครับ ต่อสุขภาพเด็กนักเรียนนะครับในอนาคตนะครับคือต้องเรียนอย่างนี้นะครับนะฮะว่าสถานการณ์สุขภาพช่องปากของเด็กนักเรียนเนี่ยดีขึ้นเล็กน้อยนะครับเดิมทีเนี่ยเราเคยปราศจากฟันผุเนี่ยนะครับประมาณ 45% ปราศจากฟันผุนี่คือไม่มีฟันผุในปากเลยนะฮะในฟันแท้แล้วเราก็เพิ่มขึ้นมานะขณะนี้เนี่ยประมาณ 50% ซึ่งเพิ่มขึ้นไม่มากเท่าไหร่นะครับขณะนี้เองแล้วก็ที่สำคัญเลยนะขณะนี้เราพบว่า เด็กนะฮะ5ขวบ ฟันขึ้นเร็วมากนะฮะเราพบเด็กฟันแท้นะฮะ5ขวบขึ้นถึง 13% แต่ 3% ผุไปแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับจึงมีความจำเป็นที่พวกเราจะต้องมาร่วมกันนะฮะดูแลในเรื่องของสุขภาพช่องปากนะฮะผ่านกิจกรรมต่างๆที่นะครับวันนี้เนี่ยถ้าน้องๆสื่อมวลชนได้อยู่ต่อก็จะเห็นนะครับภาพของ กิจกรรมในโรงเรียนนะครับผ่านกิจกรรม Light Talk นะครับที่เด็กนักเรียนกับโรงเรียนนะครับร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขช่วยกันนะฮะสรรสร้างขึ้นมาในการนะครับฝึกทักษะแล้วก็ดูแลด้านสุขภาพช่องปากเด็กนักเรียนครับคือเรียนอย่างนี้นะครับว่านะครับนะฮะการที่จะทำให้เด็กเนี่ยนะครับรักในการแปรงฟันได้จริงๆเนี่ยมีหลายภาคส่วนเกี่ยวข้องนะฮะโรงเรียนเนี่ยนะครับต้องถือว่านะครับมีส่วนสำคัญเลยที่จะสร้างนะครับบรรยากาศการเรียนรู้สร้างสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะภาษาสมัยใหม่อาจสร้าง New Ecosystem ให้กับนะครับเด็กนักเรียนได้เรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ควรทำนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเด็กทุกคนกลัวครูหมดนะใช่ไหมฮะเราก็ยังกลัวครูเลยนะครับเพราะฉะนั้นครูก็เหมือนพ่อแม่คนที่สองนะครับที่ช่วยดูแลเด็กดังนั้นที่จะทำให้เด็กรักการแปรงฟันได้นะครับรักการทำความสะอาดได้นะครับย่อมมาจากนะครับในเรื่องของนะฮะการจัดการเรียนการสอนการสร้างบรรยากาศในโรงเรียนและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือส่วนที่สำคัญที่จะทำให้นะครับเด็กนะครับรักในการทำความสะอาดนะครับก็คือที่บ้านนะครับซึ่งนะครับทั้งบ้านวัดโรงเรียนมีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้นะครับเด็กเนี่ยมีวินัยแล้วก็มีความตระหนักต่อการสร้างสุขภาพช่องปากในเด็กนักเรียนนะครับและที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือน้องๆสื่อมวลชนที่นี่แหละครับนะฮะที่ต้องช่วยกันสร้างกระแสเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากนะฮะ222นะครับนะฮะคอนเซปต์ของทีมงานวันนี้นะครับแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับแล้วก็ต้องนาน2นาทีด้วยและหลังจากแปรงไม่ควรจะให้ช่องปากอยู่นิ่งๆไม่ต้องกินอะไรเลยนะครับประมาณนะครับ2ชั่วโมงนะครับให้ฟลูออไรด์ในยาสีฟันเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่ครับก็ต้องฝากนะครับทางพี่ๆสื่อมวลชนน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยครับผู้ปกครองนะฮะมีส่วนสำคัญเลยนะครับที่จะช่วยกันดูแลนะครับ8ชั่วโมงนะฮะเด็กอยู่ในโรงเรียนแต่นอกนั้นอยู่ที่บ้านนะครับการที่ผู้ปกครองเนี่ยช่วยการกำกับวินัยในการทำความสะอาดช่องปากโดยเฉพาะการทำความสะอาดช่องปากนะฮะหรือว่าการแปรงฟันก่อนนอนมีส่วนสำคัญนะครับแล้วก็ต้องฝึกให้เด็กมีวินัยแล้วก็คุ้นชินรวมถึงการจัดการเรื่องอาหารด้วยนะครับ แม้โรงเรียนเนี่ยเราจะมีนะครับกิจกรรมในเรื่องของการดูแลเรื่องของอาหารว่างในเด็กนะฮะอ่อนหวานนะทุกอย่างแต่พอกลับบ้านไปการซื้อของขนมหน้าโรงเรียนหรือการไปซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือการไปทุกที่นะครับหรือการจัดการในเรื่องของการดูแลเด็กในเรื่องของอาหารว่างถ้าผู้ปกครองไม่ให้ความร่วมมือนะครับเท่ากับศูนย์เปล่านะกับการที่โรงเรียนได้ดำเนินการดังนั้นเนี่ยการฝึกวินัยที่บ้านทั้งการทำความสะอาดและการกินจึงเป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะตั้งเป้านะครับเราก็ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยเราอยากจะให้เด็กมีวินัยนะครับเรื่อง ปราศจากฟันผุเป็นเป้าหมายของชาติอยู่ละที่เราจะต้องยกระดับให้เพิ่มขึ้นนะฮะขณะนี้50เราก็หวังว่าจะให้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับแต่สิ่งสำคัญเลย เราอยากจะท้าทายนะทำยังไงให้เด็กเนี่ยนะครับ 100% นะฮะในโรงเรียนได้แปรงฟันหลังอาหารกลางวันและ 100% ได้แปรงฟันก่อนนอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ด้วยในการป้องกันฟันผุนะฮะ
ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเด็กๆจำนวนเยอะที่สุดของกระทรวงศึกษาธิการก็ พร้อมที่จะร่วมมือกันทำงานเพื่อ ประโยชน์ของเด็กๆนะครับ ซึ่งเราดูแลเด็กทั้งเรื่องการเรียนรู้แล้วก็สุขภาพกายสุขภาพจิต นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพกาย ก็คงต้องช่วยกันแหละครับ เพราะว่าสุขภาพกายส่งผลต่อสุขภาพจิตและการเรียนรู้ครับ เรื่องนี้คง ร่วมมือกับทางทีมของกรมอนามัยในการส่งเสริมนะครับ แล้วก็กระตุ้นด้วยวิธีการต่างๆ เช่น อย่างที่ทางกรมอนามัยพยายามทำก็คือเรื่องของการให้รางวัลเครือข่ายที่ทำงาน หรือเรากระตุ้นผ่านกระบวนการอื่นๆของกระทรวงศึกษาซึ่งเรามีหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วก็ขับเคลื่อนอยู่แล้ว ก็จะบูรณาการหลายๆเรื่องพร้อมกันครับ แต่หลักสำคัญคือ ต้องทำเป็นกิจกรรมปกติที่ไม่ลดไม่เพิ่มภาระของคุณครูครับ
ก็ นะครับ สุดท้ายก็คงจะฝากนะครับว่าจริงๆเรื่องสุขภาพช่องปากเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะของสุขภาพนะครับองค์รวมของร่างกายถ้าเราสุขภาพช่องปากดีนะครับก็จะส่งผลให้นะครับเราสามารถกินอาหารได้ตามปกติและเราจะมีความสุขในชีวิตและก็นำมาสู่คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับฝากทุกท่านนะฮะจริงๆเรื่องฟันเนี่ยไม่มีอะไรมากนะฮะสองส่วนแค่นั้นเองแค่เรื่องกินกับเรื่องทำความสะอาดในช่องปากเท่านั้นเองถ้าเราสามารถจัดการ2เรื่องนี้ได้ผมเชื่อมั่นว่าสุขภาพช่องปากเราดีแน่นอนครับ